คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับคนชื่ออุ้มนะครับ ก็กลับมาแนะแนวทางสำหรับลาวพัฒนาเช่นเคยครับ ประจำวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคมนะครับ 2567 นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราคัดมาให้ทุกคนทุกท่านเรียบร้อยนะครับ คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกๆ สูตรไม่มีคำว่า 100% นะครับ มีหลุดมีเข้า ถ้าชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ <coughs> ก่อนจะไปวันจันทร์ที่ 14 นะครับ ย้อนกลับไปดูผลงานเมื่อวันศุกร์ที่ 11 ที่ผ่านมานิดหนึ่งนะครับ ย้อนกลับไปดูวันศุกร์กันนิดนึงนะครับ ผลออกที่ 599 692 9692 นะครับ 9692 692 69 ไม่มี 2 นะครับ 96 มาที่เลข 9 แล้วก็เลข 6 นะครับ สำหรับตารางวินของเรามาที่ 96 นะครับ <coughs> สายวิ่งสายรูดนะครับ ให้รูดที่เลข 0 แล้วก็เลข 8 นะครับ 0 กับ 8 96 92 ไม่มี 0 ไม่มี 8 ไม่มานะครับ คู่เจาะที่จับให้ก็จะเป็นหลัก 0 แล้วก็หลัก 8 ไม่มี 0 ไม่มี 8 ก็ไม่มาเลยนะครับ เอา ใช้ไม่ได้เลยนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมา ยอมรับความพ่ายแพ้ แพ้ราบคาบ รอดแต่ตารางวิน ใครวินถูกก็รอดไป <laughs> ผู้เว้าอยู่นี่บ่รอด จื่อบอบัดที่นี่ เข็ดมึงหลาบบอ บอครับ เฮามันเลือดนักสู้ <laughs> สู้ต่อครับงวดนี้ วันนี้สู้กันต่อนะครับ ไปกันเลยครับ ไปกันเลย ไปกันเลย วันจันทร์ วันจันทร์เลยเนาะ เอาจันทร์ จันทร์ที่ 14 จันทร์ที่ 14 ตุลาคม 10 2567 คือเก่าเหมือนเดิมครับไปที่ตารางวินก่อนเลยนะครับ คัดมา6ตัวเช่นเคยสำหรับตารางวินของเรา วันนี้นะครับ ไปกัน แบบเร็วๆเลย ไปที่เลข6ก่อนเลยนะครับ6 4 9 0 1 5 6 4 9 0 1 5สำหรับตารางวินของเรา6ตัว นะครับใครชื่นชอบตัวไหนก็หยิบจับไปใช้ได้นะครับ จะวิน2วิน3ก็แล้วแต่ท่านชื่นชอบเลย นะครับวิน4ก็ได้ <laughs> 6 4 9 0 1 5นะครับตามนี้นะครับสำหรับตารางวินของเรานะครับ เราจะไปกันต่อที่สายวิ่งสายรูดเลยนะครับ วิ่ง รูด <coughs> วิ่งรูดวิ่งรูด เดี๋ยวผมดึงตัวเด่นออกมาให้2ตัวเช่นเคยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดของเรานะครับ สายวิ่งสายรูดมือนี้นะครับ2ตัวเด่นที่ผมชื่นชอบนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมชอบที่เลข6และก็เลข4นี่นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูดที่เลข6และก็เลข4 6กับ4นะครับ ไปกัน ต่อเลยครับแบบเร็วๆเลย ตัวเด่นได้6และก็4มาแล้วนะครับ ตัวจับคู่ ได้9กับ0 9กับ0อีกอันหนึ่งได้0กับ1วันนี้น้อยคู่น้อยชุดนะครับได้มา3ตัวปกติจะได้4ตัว ได้9กับ0แล้วก็0กับ1เลข0ซ้ำกันก็จะเหลือแค่3ตัว9 0 1 6คู่6ชุดครับวันนี้ ไปตามสูตรนะครับสูตรได้มาแค่นี้ก็เอาแค่นี้ ถ้าเลขมันซ้ำกันมันก็เหลือน้อยนะครับถ้าเลขไม่ซ้ำกันก็จะ4ตัวก็จะเป็น8คู่8ชุด นี่เลขมันซ้ำกันนะครับได้9ได้0แล้วก็ได้0ได้1เลข0ซ้ำกันเนาะ ไปกันเลยครับ เป็นได้9ได้0ได้1ก็จะเป็น6 9 60 และก็ 61 อ้าว ไม่เยอะครับวันนี้ ได้มาไม่เยอะ ก็ไปไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องไปเพิ่ม ไปตามสูตรเราเหมือนเดิมนี่แหละ หลัก 4 49 40 41 เช่นเดียวกัน นี่สวยๆเลยนะครับ ใครชอบตัวไหน ลองนำไปเสี่ยงโชคดูนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ก็ต้องตัดให้เหลือ 4 คู่ 4 ชุด แล้วผมจะชอบตัวไหน 69 60 61 69 60 61 6 69 นี่จะเป็นตัวเดิม เมื่อกี้มันออก 96 60 61 เอาที่เลข 0 60 เอาตัวเดิมเลยนะครับ รู้สึกมันชอบตัวเดิมยังไงไม่รู้ 69 60 49 41 เน้นให้ 4 คู่ 4 ชุดนะครับ 69 60 49 และก็ 41 61 40 ก็กันไว้ด้วยก็ดีนะครับคัดให้ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับลาวพัฒนาพุธนี้นะครับจันทร์ที่ 14 นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันครับโชคดีกันทุกคนทุกท่านครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ